ภาพที่หายากนะคะ
ถูกต้องครับมา
คือว่าดีกินก่อน
เออ หายากแต่มีแน่นอน ลาบปลาหมึก โอ้โหให้ว่าดีลุย
ร้อนเปล่าเนี่ย
เป็นไงมั่ง
อืม ร้านนี้เขา
เน้นแซ่บรสจัดเนาะ โอ้โห ร้านนี้ปากเจอเลยอ่ะ เผ็ดแต่อร่อยทุกเมนู โหดมากแล้วเนี่ย
รสชาติที่ต้องการใช่ไหม
เออ ต้มแซ่บ
ให้ดูให้ดูปากให้ดูปากหน่อย เผ็ดจริงนะทุกคน
ต้มแซ่บเอ็น
คือดีมากเหรอ
โอ้โหกับเนื้อเปื่อยคือโคตรกับข้าวปุ้นอย่างเงี้ย อือหือลุยเลย
ระวังกระเด็นนะคะเสื้อขาวอยู่แล้ว ชอบใส่เสื้อขาวมากินอะไรแบบนี้ปะ
โอ้ยเอ็นเอ็นมันมันติดติดเนื้ออย่างเงี้ย
โอ้ยเหงื่อแตก
โอ้ย อื้อหือ
เดี๋ยวมาแตกเปล่า <laughs>
พาแม่สาวปลากระแป๋ง มากินอาหารอีสานซะหน่อย โอ้โหวันนี้เมียแซบเมียแซบอื้อหือแอบแซบ
อ่ะค่ะ ปั้นข้าวเหนียวรอ
โอ้โหปั้นข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็จ้ำเลยนะฮะ นี่ ไหลบัวแซลมอนครับ อื้อหือลุยเลย อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
ร้านนี้แซ่บจริงอะไรจริง
อืม
เผ็ดปกติของเขาก็คือ
อืม จะบอกว่าปลาร้าเขาแบบ
นี่ขนมจีน
คักมาก โอ้โหแล้วไหลบัวมันกรอบมันกรุบแบบ จัดๆเลยอ่ะ
มันได้เคี้ยวนะ
เออไม่ได้เคี้ยวแล้วก็นี่
มันได้เคี้ยวมันได้ซูด
สตอแดนอีสานมา อือหือลุยฮะ
สั่งมาหลายอย่างมาก เพราะว่าเราแบบไม่ได้ ไม่ได้กินอาหารอีสานมานานนะ
อืม
และอันนี้แม่ยังกินไม่ได้นะคะ
อืม
ให้แบบปีกิน
อืม
ซุปหน่อไม้นะคะ
อืม
บอกด้วยนะว่าหน่อไม้อ่อนไหม
อ่อนไม่อ่อนไม่รู้แต่ว่าน้ำว่าอุ๊ยอุ๊ยอ่อนที่รัก จับไปนี่นุ่มมือเลย
นุ่มเลยเหรอนุ่มเลยเหรอโอ้โหนุ่มมือเลยนะ
นุ่มมือเลยนะ อือหือ ป้าติโถลุยครับ
ล้างมือก่อนกินข้าวนะคะ เรียบร้อยนะจ๊ะ
อืม นุ่มมาก
นุ่มเลยฮะ
อืม ร้านนี้เผ็ดนะเนี่ย ลาบปลาหมึก เป็นหนึ่งอย่างที่แบบว่า ชอบจริงๆเลยอืมทุกครั้ง
ต้องสั่งทุกครั้ง ใครมีเมนูอะไรสั่งทุกครั้งบ้างคอมเมนต์มาจ้ะ
อืมตะวันเนื้อ
ตับหวานเนื้อกำลังจะบอกว่าอุ้ยมันแดงๆเลยอ๋อไม่ใช่หอม
มันเนื้อต้องแบบสุกแบบมีเดียมหน่อยๆตับอะนุ่มๆอย่างเงี้ย จะอร่อยมาก เด้งๆเด้งๆลุยเลย อืม
หือตลอดทุกจาน
จับเนื้อมันหอมมาก โอ้โห ดูดิ อร่อยจริง แล้วจัดจัด อืมเนื้อก็กลน คลุกเป็นแบบมันๆมาเลย
อุ้ยอันนี้ก็ดูนุ่มนะ
อ่าเริ่มซีดปากลุยฮะ
โอป้าบอกว่าเผ็ดนะคะเป็นไงนุ่มเลยปะแต่มาดูนุ่ม
โอ้ นุ่มมาก นอกจากถามว่ามะนาวแท้ไหม ดู
ใช่แหละ
อืม เฮ้ยอร่อยมาก ร้านนี้แบบโหเปรี้ยวๆนัวๆเลย อืม
อันนี้ต้มแซ่บเหรอ
เนี่ย
เป็นไง
โอ้โห
ก็แซ่บเหมือนกัน
มันเปื่อยมากเลยฮะเฮ้ยร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เปื่อยก็คือเปื่อยเผ็ดก็คือเผ็ด
ต่อไปออกกำลังกายแถวนี้เสร็จแล้วมากินร้านนี้ประจำดีกว่าชอบ ตัวอีสานเดิม ลุยฮะ เดี๋ยวว่า
เฉียบค่ะ